ฉันกดมาเจออีนี่อีกแล้วอ่ะ อี อี YouTube ช่องที่เล่นเป็นผีจากคลิปที่แล้วอ่ะ นางเล่นผี hard อ่ะ รอบนี้นางมาเล่นเซอร์ เดี๋ยวนะ ฉันลืมเปลี่ยน perk อีกแล้วอ่ะทุกคน ฉันเอา stun ตู้มาทำไมก็ไม่รู้ ตรงนี้มีวัคซีน อย่าพังหมดเลยอ่ะ เออตู้นี้ยังไม่พัง เธอมดมา โอ้ยอีบ้า มุมมันไม่ได้ ปึ๊บ ฉันมีตันตู้จ้า ฉันไม่ออกนะ อีนางฮาร์ด <laughs> หน้าเทาค่ะ อะไรของหล่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อียูริคนเมื่อกี้นางถ่ายรูป แล้วผีไปไหนแล้ววะ อยู่ใส่ เจนไปล่อผีมาดิ อุ้ยไม่โดน มันมุมไม่ได้เมื่อกี้ เอ้า ผีมันเป็นนี่ว่า ผีหน้าเทา เธอวิ่งวนมา ไป ช่วยได้แค่นี้แหละ เอาเอาไปไล่อีนั่นแล้ว มุดมาค่ะ อีชิบหายผีมาโผล่ตรงนี้ได้ยังไงวะ รอช่วยนางอยู่ อุ้ยไม่ อุ้ยชิบหายอ้า
เต็มเปี่ยมครับพี่น้อง
อุ้ย ชิบหายแล้ว อุ้ย
เต็มหลังกันเลย
ฉันไม่ได้ตั้งใจ
โอ้โห
อุ้ย
ปวดไปเลยโว้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เอาไม่หลบเอง
อุ้ย อุ้ย โอ้ย
อย่างนี้ต้องโดนอะไรต้องตัดมือยังไงล่ะ
ตันตู้ ตันตู้ไม่ทันน่ะ ขอพระลงโทษลงโทษใครคะ ฉันจองยาเข็มนี้นะ ใครห้ามสารแหนมาฉีดนะ ขอบคุณค่ะเจน ล่าสุดเจนกลายเป็นชิงเกอร์เบลแล้ว ยาอยู่ตรงไหนนะเมื่อกี้ อ๋อ สิบ อุ๊ยอีนั่นมันเอายาฉันแน่เลย กูว่าแหละ อืม อีนาเป้มันเอายาฉันไปแน่เลย ไม่ได้สวดเลยค่ะมัวแต่เล่นอยู่แล้วก็ตายคนแรกด้วย โคตรน่าอายอีดอก ห้ามพาผีมาหาฉันนะ โอ้ยใครเอายามาให้ฉันอ่ะฉันไม่ได้มอง ขอบคุณนะ เอ้า แล้วหล่อนไม่ฉีดยาหรอ อ๋อนางคงเป็นห่วงฉันนั่นแหละฉันรู้ ฉันสวดให้ก็ได้ สิบค่ะตรงนี้ สวดอยู่ ว้ายเจน หายแล้ว ไม่ยูริช่วยหน่อย อุ๊ยทำไมมันถ่ายไม่โดนวะ อ้า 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 โอ้อีดอกเอ้ย ช่วยกูหน่อยสิ เออ อย่าให้แม่ต้องวีนนะ เรียกมาคนเดียววีนเขาเขาไม่ได้ยินหรอก เก้าสิบเก้าแล้ว โอ้ยตีโดนเฉย โอ้ยจะบ้าตาย ไปเล่นที่อื่นแล้ว พาผีมาไหมนะอีเจน มันตามฉันมาไหมวะ โอ้โหหน้าแดงกันหมดแล้ว นั่นเขียวๆนั่นอะไรวะน่ะ ฉันว่าฉันเอายันติดตัวไว้ดีกว่า ชิบหายแล้ว เร็วๆเร็วๆอึบ ฉันสวดตรงนี้ ทำไมเขาไม่บอกฉันเลยว่าพิธีโน้นได้เท่าไหร่แล้ว ครบ ครบว่ะ ไปครบสิคะ งั้นจุดอันนี้ก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวไปครบนางก่อน ไปเร็ว ว้าย อีดอกฉันไม่ได้เห็น ฉันไม่เห็นผีเลยนะเมื่อกี้คือเดินลงไปฉันนึกว่ามันไม่มีคนอยู่ ยาอยู่นี่ อีดอกยืนเอ๋ออยู่นั่นแหละนี่ ไว้ ฉีดยาก่อนเนี่ย อุ๊ย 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 สองพิธีแล้วบวกเลยไหม เหลืออีกห้านาทีเองอ่ะ จุดแล้วสู้เลยเหรอ จะดีไหมวะถ้าฉันจุดเพื่อนต้องด่าฉันแน่เลย หีบอีกใบหนึ่ง โอเคไปสวดแล้วกัน ต้องหาหีบอีกใบหนึ่ง หีบอีกใบหนึ่งอยู่ไหนวะ นี่ไง เกมนี้ยืดเยื้อมากเลยอ่ะ โอเค เฝ้าพิธีตรงนั้นแล้ว บอกว่าคงไม่มานะ เดี๋ยวขอปักธูปกับแบบตะปูก่อน สี่สิบสี่เมตร สวดอยู่ สวดอยู่ ว้าย
เสริมแรงหน่อยโว้ย
ห้าสิบ ว้าย มาไล่ฉันสิถอย เอาน้ำมาให้ฉันสิ ไอ้เหี้ยเอ้ย โดนแล้วกู ยูริอีกคนยืนนิ่งทำไม ใครวะ พวกมึง เออ ยาอยู่ไหนวะเนี่ย อีกสามนาที ฉันต้องสู้แล้วล่ะ ตีผีเอาแต้ม ทำไมเขาไม่สวดน่ะ ไม่ครบค่ะจะเสร็จแล้ว มาสิอีนางฮาร์ด
โดนคีย์บอร์ดไปซะบ้างจะว่ายังไง
เปลี่ยนเป้าหมายแล้ว <coughs> โอ้ยเปิดประตูหน่อยค่ะ โอ้ย เฮียไม่ไหวแล้วตอนฉันตายแน่ เฮียฉันตายแน่ ฉันออกดีกว่า วิ หยุดไม่ทัน แกไปบวกเลยฉันจะออกฉันไม่ไหว อุ๊ยกันแตกออกแล้ว
ห่าเอ้ยตามกู
อุ๊ย
นี่มันยังไงสิ
เออรอด รอดสาม เป็นเกมที่ยืดเยื้อมากเลยอ่ะ